สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ตีฆ้องร้องข่าวนะคะ วันนี้อยู่กับเราสองสาวค่ะดิฉันปัจจรีสนสินพงค์ค่ะ
ค่ะ ค่ะพุทธชาราสิภากรค่ะ
วันนี้นะคะพี่สาวของดิฉันเสียงแหบเล็กน้อยนะคะ
สิง เกือบจะมาไม่รอดไม่ถึงกันเชียว
<laughs> ใช่ไหมคะ คือต้องบอกนิดนึงว่าช่วงนี้นะคะอากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อย
เออ ใช
ใช่ไหมคะ
่
แล้วเมื่อคืนเนี่ยเราก็มีภารกิจสำคัญของพวกเราชาว
เยอะเลย
MetroTV
ถูกต้องเลยนะคะไม่ไปไม่ได้ด้วย
นะคะ ใช่แล้วเป็นกิจกรรมนะคะ
นะ
Thank you Party นะคะที่ท่านผู้บริหารจัดให้พนักงานทุกๆคน
ค่ะ
พี่พิมพ์นี่รับหน้าที่ทุกอย่างเป็นตากล้อง entertainer นะคะ
ใช่เลย โอ้โหรับทุกอย่างเลยค่ะทำทุกอย่างเลย ที่สำคัญเสียงแหบแบบนี้ไม่รู้ตัวนะว่าใช้เสียงไปเยอะขนาดนั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะใช่ไหมคะ จนตอนเช้าตื่นขึ้นมาเป็นแบบนี้
โอ้โหตกใจเลย
แต่ก็ยังมีสปิริตนี่
ใช่ เอามาค่ะสู้ตายกันเชียวเอ๊ะพิธีกรสาวสวยเราหายไปคนหนึ่ง
วันนี้มาเข้ารายการกับเรา นะคะ นั่นน่ะสิคะ คือตอนนี้ก็มีภารกิจ
ได้ข่าวว่า ภารกิจใช่ไหม
ใช่ไหมคะแต่ละท่านนะคะแตกต่างกันไป
อื มนะ
แต่แน่นอนนะคะ ไม่ว่าคุณผู้ชมนะคะ ไปเจอปัญหาอะไรก็ตาม อย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะ
ค่ะ
เรามีพี่ๆเจ้าหน้าที่เนี่ยรอ standby อยู่ตลอดทั้งรับสาย
ได้ยังได้อยู่นะอืม
ทั้งเอาไปแก้ปัญหาได้เลยนะคะ โทรเข้ามาแจ้งนะคะ โทรเข้ามาตีฆ้องกับเรานะคะผ่านช่องทางดังต่อไปนี้
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่นี้เลยค่ะ
ไปที่ไหน
พี่พิมพ์ช่องทางแรกในการติดต่อสื่อสารรายการเรานะคะ
ค่ะ
0968587245 อันนี้สายตรงเราเลย
นี่สายตรงเลยนะคะมีเจ้าหน้าที่รอรับสาย
ใช่แล้วค่ะ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ
24เมื่อคืนก็มีโทรเข้ามาแต่ไม่รับ
ใช่ไหมคะ
ให้ missed call ไปก่อนเช้ารีบโทรกลับ
โยนโบลิ่งอยู่อะไรอย่างงี้หรือเปล่าโทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะโยนโบอยู่
ค่ะ
ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ
จริงวิ่งออกไปรับข้างนอกแต่เสียงดังมากนิดนึงต้องขอโทษด้วย
ยินดีประสาน ใช่ไหมคะ นะคะก็โทรเข้ามาแจ้งได้เลยเรายินดีอย่างยิ่งนะคะ
ค่ะ
ที่จะดูแลพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพ หรือใครที่ไม่สะดวกที่จะโทรเข้ามาแบบนี้
นี่เลยง่ายกว่าใช่ไหม
อีเมล นะคะ ใช่ค่ะ ส่งเมลมาก็ได้นะคะ ตีฆ้อง @metrotvbangkok.com นะคะ พิมพ์เข้ามาได้เลย
ค่ะ
จะส่งเป็นไฟล์รูปนะคะเป็นคลิป
อันนี้ได้เยอะหน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะทำให้เราเข้าใจปัญหา
นะเป็นข้อความยาวๆได้มีรูปภาพแนบมาได้
นะคะ ใช่ค่ะ
แนบไฟล์เสียงได้มีคลิปมาได้อันนี้สมบูรณ์แบบที่สุด
ทุกอย่างเลยคือบางคนเงี้ยเดินไปในพื้นที่บางพื้นที่ค่ะพี่พิมพ์ไปเจอปัญหาแต่แบบมันอธิบายไม่ถูกท่อขยื่นประมาณกี่เซนติเมตรหรือว่ามันขยื่นแบบไหนพลิกตะแคงยังไง
ค่ะ ถ่ายเลยมะ ลักษณะอะไรยังไงเนี่ยบอกยากอยู่เหมือนกันนะ
ถ่ายภาพเลย ใช่ค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นช่องทางที่ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าใจปัญหาได้ง่ายขึ้นนะคะง่ายต่อการลงพื้นที่แล้วก็ง่ายต่อการแก้ไขด้วยนะคะ
ค่ะ แต่ที่สำคัญง่ายกว่านั้น
ยิ่งกว่านั้นค่ะ
นะรุ่นใหญ่ๆจำง่ายๆหมายเลขสั้นๆนะ3ตัว5ตัว4ตัวแบบนี้เลยนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
สายด่วนร้องทุกข์ของเรานะคะ
ถูกต้องค่ะ
1555
อันนี้เนี่ยไม่ต้องเมมไว้ในโทรศัพท์มือถือยังได้เลย
ใช่ไหม จำง่ายไหม
เมมจำเอาไว้แป๊บเดียวได้เลยนะคะ
จำเอาไว้เลยใช่เพราะว่าเดี๋ยวฉุกเฉินไม่ทัน
155ใช่ค่ะแต่เวลามีปัญหาเนี่ยตั้งสติก่อนนะคะเพราะว่าเวลาเกิดเรื่องเพศภัยต่างๆบางทีสติเนี่ยมันจะวิ่งหนีไปจากเราไงคะตั้งสติปุ๊บโทรเลยค่ะสายด่วนร้องทุกข์
เออ ใช่ไหม สติแตก ใช่ นะ
1555 แต่ถ้าเป็นภัยแบบโจรตัวจริงๆนะคะพี่พิมพ์ภัยประชิดตัวแล้วต้องเบอร์นี้พี่ฮีโร่เลยค่ะสายด่วน199ค่ะคุณผู้ชมจำไว้
อ่า โทรไปที่ไหน ค่ะ อืม
199นะคะเจอภัยไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้หรือว่าภัยที่มันร้ายแรงแบบมาถึงตัวเราแล้ว
เนี่ยแหละ คือทุกอย่างนะได้ข่าวว่ารถส่งรถเสียไปเสียกลางถนนนึกถึงใครไม่ออกก็199
ใช่ค่ะ ทำให้ทุกอย่าง ขนาดงูเข้าบ้านก็ยังต้อง199 เลย
เออ ได้ข่าวว่าใช้บริการบ่อยนะน้องน้ำเนี่ย
ใช่แล้วนะคะตัวต่อรังแตนโอ้โหสารพัดหรือแม้กระทั่งนี่คนไทยใจดีค่ะพี่พิมพ์ไปเจอน้องหมาน้องแมวนะคะ
<laughs> อ่า จ้ะ อ๋อ
ประสบอุบัติเหตุติดท่อ
คือ คือตัวเองเนี่ยช่วยไม่ได้
ถูกต้อง
แต่ว่านึกถึงพี่ฮีโร่ก่อนเลยนะเออมาเลย
พี่ฮีโร่เขาจะมี เนาะเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมแล้วเขาก็จะรู้วิธีว่า
ใช่มาเหาะมาทันที
จะดึงน้องหมาน้องแมวออกมายังไงให้ปลอดภัยเก่ง
แต่เก่งนะจะบอกว่าพี่ฮีโร่ของเราเนี่ยนะจริงๆเป็นนักดับเพลิง
จริงค่ะ
อุปกรณ์ของท่านเนี่ยคือจะต้องช่วยดับเพลิงแต่
สำหรับดับเพลิง แต่
ทำไมถึงได้ทำทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่าง คือสารพัดจริงๆเขาเรียกว่าอะไรพหูสูตรอะไรแบบนี้คือพี่เขาสามารถเก่งกล้าทุกๆอย่างเลยจริงๆนะคะก็ต้องขอบคุณ
เออนะสามารถ ประมาณนั้น แม่นะน่าพาไปอยู่บ้านด้วยสักคนหนึ่งเออ
ใช่แล้วนะคะมีไว้ประจำบ้านจะดีมากเลยนะคะและสุดท้ายนี่เลยอันนี้จะรุ่นใหญ่รุ่นเล็กได้หมดค่ะพี่พิมพ์บางคนแบบโทรศัพท์มาแล้วเรียบเรียงคำพูดไม่ถูกแต่ก็อยากจะแจ้งอยากจะตีฆ้องอยากจะให้กรุงเทพมหานครร่วมแก้ปัญหาเขียนมาก็ได้
ค่ะ ได้หมดนะ ค่ะ อ่า อืม มาที่ไหนคะ
ใส่จมแล้วร่อนมาเลยค่ะตู้ปน5555 ค่ะ
อันนี้ก็จำไม่ยากนะ
ไม่ยากเลยค่ะเน้นเลข5 นะคะ
อืม เลขห้าเป็นหลัก
ใช่แล้วค่ะ
นะเออ
เหมือนกับเรื่องราวข่าวสารของเราในวันนี้ก็มีเลข5เหมือนกันนะคะ
จ้ะ จริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะเขาบอกว่ามีการนำรายชื่อนักเรียนผู้ปกครองประชาชนจำนวน
อ่า
15,000 คนมาทำอะไรนะคะเดี๋ยวมาดูข่าวสารเรื่องนี้กันค่ะเป็นเรื่องของความปลอดภัยของทุกคนค่ะ
จ้ะทำอะไรอ่ะ อืม
มูลนิธิป้องกันอุบัติภัยแห่งเอเชียค่ะพี่พิมพ์รวมถึงองค์การช่วยเหลือเด็กนะคะ
จ้ะ ค่ะ
ได้เตรียมที่จะเข้าพบกับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเพื่อยื่น 15,000 รายชื่อนี้แหละค่ะ
อืม
เข้าร่วมโครงการเด็กไทยซ้อนท้ายใส่หมวกนะคะโดยเฉพาะน้องๆหนูๆหลายท่านเวลาเดินทางไปโรงเรียนนั่งพี่วินบ้างบางทีคุณพ่อคุณแม่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่ง
ค่ะ อืม ค่ะ นะ
เห็นภาพแล้วบางทีก็ห่วงเหมือนกันถ้าน้องไม่ได้สวมหมวกกันน็อกใช่ไหมคะเดี๋ยวไปดูเรื่องนี้กันค่ะคือไปดูสถิติฟังแล้วน่ากลัวยิ่งกว่าค่ะอย่างภาพนี้เป็นต้นนะคะน้องไม่ได้สวมหมวกไงประเทศไทยเราเนี่ยมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนสูงเป็นอันดับ2ของโลกเลยนะคะและที่น่าใจหายกว่านั้นค่ะพี่พิมพ์
อ๋อ ค่ะ อ่า อืม เป็นยังไงคะ
เด็กเนี่ยเสียชีวิตนะคะปีละกว่า 2,600 คนโอ้โห
โอ้ไม่น้อยนะน่ะ
เนาะไม่น้อยเลยเยอะมากนะคะซึ่งมูลนิธิป้องกันอุบัติภัยแห่งเอเชียและองค์การช่วยเหลือเด็กนะคะก็เลยเตรียมที่จะเข้าพบกับท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครของเรานะคะในวันพุธที่
ค่ะ
6 พฤษภาคมเดือนหน้าที่จะถึงนี้ค่ะจะนำ 15,000 รายชื่อนี้นะคะก็เป็นทั้งรายชื่อน้องๆนักเรียนผู้ปกครองประชาชนทั่วไปเนี่ยแหละค่ะที่อยากจะเห็นโรงเรียนมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมให้เด็กๆเนี่ยหันมาใส่หมวกกันน็อกหรือว่าหมวกนิรภัยนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ
เตรียมเสนอโครงการนำร่องที่มุ่งเน้นการให้การศึกษาเพื่อปรับพฤติกรรมของเด็กด้วย อบรมคุณครูและผู้ปกครอง โดยมีโรงเรียนกรุงเทพมหานครเป็นศูนย์กลางในการขับเคลื่อนนะคะให้มันกลายเป็นวัฒนธรรมค่ะพี่พิมพ์
อืม จ้ะโอ้อย่างนี้ก็ดีนะ
ว่า ใช่ไหมคะทุกคนจะได้ตระหนักในความปลอดภัย
อืม
แล้วก็เมื่อไหร่ที่จำเป็นต้องซ้อนท้ายจักรยานยนต์ปุ๊บสิ่งที่ต้องทำอันดับแรกคือสวมหมวกกันน็อกเลยนะคะเพราะว่าสถิติอย่างที่เราบอกกันไปน่ากลัวแต่ละปีเนี่ยนะคะในประเทศไทยเราเนี่ยเขาบอกว่าผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนสูงเป็นอันดับ2ของโลกเลยนะคะเด็กกว่า
ค่ะ
2,600 คนเสียชีวิตหรือมากกว่า 7 คนต่อวันโอ้โหคิดดูนะคะสถิติเขาเอามาบวกลบคูณหารกันแล้วและอีกเกือบ
ไม่ธรรมดา
200 คนต่อวันค่ะพี่พิมพ์คือ
อืม
200 คนต่อวันเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตแต่บาดเจ็บหรือพิการใช่ค่ะ
ค่ะ ได้รับบาดเจ็บอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอืม
แล้วก็กว่า 72,000 คนต่อปีนะคะ
ค่ะ
เด็กในวัยเรียนทุกๆวันราว 1,300,000 คนที่เดินทางด้วยการซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มีแค่ 7% เท่านั้นที่ใส่หมวกกันน็อกหรือสวมหมวกนิรภัยนะคะ
ว่าทำไมน้อยจังเลยอ่ะ
น้อยมากเลยคือ
อืม
เนาะมันเป็นอะไรที่ไม่ปลอดภัยเลยเพราะว่าน้องเขานั่งหลังซ้อนท้ายด้วยเกิดล้มเกิดหัวฟาดลงไปน้องเจอก่อนเลย
ใช่ไหม แหมพอเห็นอย่างนี้นะนึกถึงไอ้ที่มันมีคลิปอะที่ปีเพลงที่เขารณรงค์ที่น้องๆวัยรุ่นอะนะของต่างประเทศน่ะแล้วก็มาเต้นกันแล้วก็ต้องใส่หมวกกันน็อกอะเคยเห็นไหม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ใช่เคยได้ยินข่าวอยู่เหมือนกันน่ารักนะคะ
เออนะ คือน่าจะเอามาใช้ของเรามั่งแล้วก็ให้น้องๆเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าไปบอกคุณพ่อคุณแม่
ใช่ค่ะ
ว่าหนูต้องใส่นะคุณพ่อคุณแม่รักหนูไหมอย่างเงี้ยนะคะต้องช่วยกันดูสิ
อืม ใช่ไหมคะ เนาะหมวกนิรภัยสำหรับเด็กใช่ไหมคะคือจริงๆก็ไม่ได้หายากนะคะตาม
เห็นบ่อยมากเลยนะ ใช่ อะ ยากมะ
ร้านขายพวกอะไหล่ทั่วไปมีนะคะ
นี่ไงไซส์เล็กเขามีไซส์เล็กอืม
คือมันปลอดภัยกว่านะคะเพราะว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุจริงๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ไม่สามารถที่จะแบบลงไปปกป้องลูกได้ทันใช่ค่ะ
ใช่คว้าไม่ทันนะแล้วก็อย่างบางคนเนี่ยคือข้างหน้าก็หนึ่งข้างหลังอีกหนึ่ง
อืม ค่ะอืม ถูกต้องเลย
นะยังมีบางคนข้างหลังสองอย่างเงี้ยเอออัดกันไปได้ยังไงอะ
ใช่ไหมคะก็คือห่วงหน้าพะวงหลังอ่ะคือไม่รู้จะช่วยลูกคนไหนก่อนและบางทีเนี่ย
ใช่ อืม
คุณผู้ปกครองยังช่วยตัวเองไม่ได้เลยถ้ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆ
ใช่ คือมันจะคว้ากันไม่ทันนะ
อืมนะคะ
น่าเป็นห่วงจังเลยเออนะแม้คุยเรื่องนี้ก็ไปต่ออีกเรื่องหนึ่งมาหมดไหม
ใช่ค่ะนะคะ เนาะ ค่ะไปอีกหนึ่งเรื่องเลยละกัน
ดีกว่านะเขาบอกว่าทางกรุงเทพนะคะมหานครเนี่ยชวนภาคีเครือข่ายรัฐเอกชน
ค่ะ อืมอืม
นะแล้วก็คนกรุงเทพ กว่า 10 ล้านคนนะคะ
โอ้โห
ผนึกกำลังนะ
ค่ะ
ปั่นปลอดภัยร่วมใจกันแก้ปัญหาจราจร
อืม ค่ะ
แหมอันนี้น่าสนใจไหม
ควรต้องไปร่วมอย่างยิ่งค่ะ
ควรมากเลยใช่ไหมเป็นโครงการนะ Bangkok Car Free Day
ค่ะ อ่า
2015 นี้เอง
ปีนี้มาอีกแล้วนะคะ
มาอีกแล้วใช่ไหมปีที่แล้วมีป่ะ
ปีที่แล้วก็มีค่ะโอ้โหร่วมกันเยอะ
ปั่นกันตลอดเลยนะคะทางท่านอมรกิจเชวงกุลนะคะรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครของเรานะคะเป็นประธานเปิดการแถลงข่าวนี่เลยโครงการนะคะส่งเสริมการเดินทางอย่างยั่งยืน
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ภายใต้แนวคิดนะคะปั่นปลอดภัย
ค่ะ อืม
ร่วมใจกันแก้ไขปัญหาจราจร
อ๋อ นี่เลย
นะคะอันนี้บอกว่าเป็นโครงการที่รณรงค์ในเรื่องของการขับขี่จักรยาน
ค่ะ ค่ะ
นะในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยให้ประชาชนเนี่ยสามารถเนี่ยเดินทางเชื่อมต่อกับระบบขนส่งมวลชนได้ปั่นจักรยานไปจอดตรงไหนไปขึ้นรถขนส่งมวลชนตรงไหนนี่ทั้งระบบล้อรางนะเรือนะอาจจะลงเรือไหมคนไม่ค่อยอยากลงเรือเท่าไหร่นะ
ค่ะ ใช่ไหมคะ อืม ค่ะ ค่ะ เออ
บางทีลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลไปซะนะประหยัดน้ำมันพลังงานด้วยแล้วก็หันมาใช้ระบบขนส่งสาธารณะเพิ่มมากขึ้น
นะคะ ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยกรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีการพัฒนาเส้นทางจักรยาน
ค่ะอืม
สายหลักๆเนี่ย31 เส้นทางทั่วกรุงเทพแล้วนะเคยไปใช้บริการกับเขาไหมอะ
โอ้โห นะคะ เอาจริงๆนะเคยผ่านไปแต่ลงไปเดิน
เอาผ่านอ่ะก็โอเคโอเคอ่ะนะผ่านไป
<laughs> อยากจะลองปั่นดูบ้างเหมือนกันค่ะพี่พิมพ์ค่ะ
ใช่ไหมเนี่ยเส้นทางเขาต้อง232 กิโลเมตรนะ
ค่ะ
กระจายไปตามจุดต่างๆมีจุดจอดรถจักรยานนะควบคู่ไปกับโครงการปั่นๆเนี่ย
ค่ะ อ๋อนี่เลยอืม
นะปั่นๆเนี่ยนะคะแล้วก็เชื่อมนะเชื่อมต่อการเดินทางเรียกว่าอย่างที่บอกไปว่าไปจอดตรงนี้สถานีนี้ขึ้นต่อไหม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะเอารถจักรยานไปก็ไปมัดเอาไว้แล้วเขาก็มีจักรยานที่แบบว่าบริการของ
อ่า พับได้เออของกรุงเทพก็มีใช่ค่ะ
กรุงเทพก็มีนะ พับได้นี่แพงอยู่นะ
โอ้โอ้นะคะ
เราใช้บริการของทางกรุงเทพมหานครที่จัดเอาไว้ให้ดีกว่า
ประหยัดกว่า
ดีไหมสำหรับกิจกรรมนะคะ
นะคะ
Bangkok Car Free Day เนี่ย 2015 จะเริ่มจัดขึ้นเขาเรียกว่าตลอดปีนี้เลยตลอดปี 58 ของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม
คราวนี้ว่าท่านก็จะเริ่มประชุมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องด้วย
ค่ะ
กิจกรรมปั่นปลอดภัยรณรงค์ให้คนกรุงเทพเนี่ยร่วมกันขี่จักรยานใน 9 เส้นทาง
อืม ค่ะ
นะอย่างเส้นทางที่เรียกว่าเส้นจักรยานหน้าปั่นของคนกรุงเทพอย่างนี้เป็นต้นนะกิจกรรมนะปั่นปลอดภัยอย่างนี้
อืม ค่ะ ใช่ไหมคะ อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นมีกิจกรรมอะไรนะปั่นเพื่อแม่รักแท้ของลูก
โอ้อันนี้ก็น่าสนใจเพื่อคุณแม่ไง
แม้แต่ละชื่อของกิจกรรม
ค่ะ
รวมพลังไทย
ค่ะ
ปั่นด้วยใจไปถวายพระพรนี่นะเยอะแยะโครงการ
ค่ะอันนี้ก็ ซาบซึ้งนะคะ
นะเดี๋ยวไปต้องไปซื้อชุดซื้อจักรยานแล้วไปลงแข่งกับเขาด้วยดีไหม
<chuckles> ใช่ และที่สำคัญเราต้องมีหมวกกันน็อก
อ๋อต้องมีด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่พิมพ์
คือปั่นจักรยานก็ต้องมีนะ
ถูกต้องเลย
บางคนบอกว่าปั่นเฉยๆไม่มีได้ไหมจริงๆมันไม่ได้นะ
อันนั้นคือปั่นอยู่ที่บ้านในห้องออกกำลังกาย
คือในรั้วบ้านของเราเนี่ยอาจจะได้
<chuckles> คือไม่ต้องใส่ ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราปั่นออกไปบนเส้นทางที่เป็นทางปั่นจักรยาน
ต้องสวมเลย
ก็ต้องสวมนะอย่างที่ทางผู้ว่าเราท่านรองต่างๆที่เวลาท่านไปปั่นโชว์เนี่ยมีกิจกรรมท่านก็ต้องใส่เห็นไหม
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ เป็นตัวอย่างให้พวกเรานะคะ
ใช่นะคะเราก็ต้องทำตามกันบ้างนะ
อืมใช่แล้วค่ะคือใครชอบปั่นเป็นคอปั่นอยู่แล้วนะคะกิจกรรมแบบดีๆแบบนี้เนี่ยน่าไปร่วมอย่างยิ่งเลยแต่ถ้าใครที่รู้สึกว่ายังปั่นไม่ค่อยแข็งนะคะก็อาจจะใช้วิธีนั่งรถโดยสารขนส่งมวลชนต่างๆก็สะดวกประหยัดน้ำมันประหยัดเวลา
บางคน ค่ะ จ้ะ ค่ะ เดินมา แล้วก็เดินไปแล้วก็ไปต่อรถโดยสารไปนู่นไปนี่แล้วที่สำคัญนะวันที่ 20 กันยายนปีนี้นะเขาจะมีโครงการนี้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
Bangkok Car Free Day
น่าสนใจมากเลย
เนี่ยรอดูติดตามแล้วกัน
ใช่ค่ะนะคะก็เป็นเรื่องของการช่วยโลกเรานะคะโดยเฉพาะเรื่องของสิ่งแวดล้อมเพราะว่าต้องบอกว่ามันถึงเวลาแล้วจริงๆนะคะที่เราต้องหันมาดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะเพราะว่าภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า
นะคะ ค่ะ นะ ช่วยกันหน่อยนะ
มันค่อนข้างทวีความรุนแรงเหมือนกับในภาพยนตร์ที่เราเคยเห็น
นะ นั่นน่ะสิคือบางครั้งเนี่ยเราเห็นในภาพยนตร์แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงไม่น่าเชื่อว่ามันก็เกิดขึ้นมาได้จริงๆ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วพอถึงเวลาเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยหลายคนจะมีความรู้สึกว่าธรรมชาติเอาคืนหรือเปล่าแต่จริงแล้วมันไม่ใช่นะมันเกิดจากพวกเราทุกๆคนเลยนะคะบางที
นะ อืม ใช่ นะ เราอาจจะเป็นการทำลายกันเองเนี่ยแหละนะ
ใช่ค่ะโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะบางทีแล้วก็ทำลายธรรมชาติสิ่งแวดล้อมหรืออาจจะใช้อย่างไม่รู้คุณค่าโดยที่เราไม่รู้แต่ไม่เป็นไรวันนี้เรารู้แล้ว
รู้แล้วอืมค่ะ
เราร่วมด้วยช่วยกันอย่างทันนะคะมาที่นี่เลยเรื่องของดินฟ้าอากาศกันต่อเลยค่ะพี่พิมพ์
อ่ะ เป็นยังไงคะ
ฤดูฝนกำลังจะเดินทางมาถึงในไม่ช้านี้แล้วนะคะ
แอบแอบมาก่อน
หลังจากร้อน นั่นน่ะสิแอบมาก่อนนิดนึงนะคะจริงๆเรายังอยู่ในช่วงฤดูร้อนอยู่แต่ว่าเรามีฝนโปรยปลายลงมาอย่างไรก็ตามกรุงเทพมหานครเป็นห่วงประชาชนนะคะในเรื่องของปัญหาน้ำท่วมด้วยนะคะกรุงเทพมหานครก็เลยมีการจัดเจ้าหน้าที่ค่ะเข้าดำเนินการไปดูดเลนล้างท่อระบายน้ำนะคะในพื้นที่จุดอ่อนน้ำท่วมขัง
<laughs> เออ ค่ะ ค่ะ อืม อืม จ้ะ
จุดไหนบ้างนะคะไปชมภาพกันเลยคือเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาตอนกลางคืนเลยนะคะท่านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะท่านลงพื้นที่นำกำลังเจ้าหน้าที่จากสำนักการระบายน้ำสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและสำนักงานเขตนะคะไปพร้อมกับนี่ค่ะคันใหญ่แบบนี้รถดูดเลนล้างท่อรถบรรทุกน้ำนะคะ
อืม อื
ลงพื้นที่ไปเลยค่ะพี่พิมพ์ไปดูดเลนล้างทำความสะอาดท่อระบายน้ำ
ม จ้ะ อ๋อค่ะ
ที่นี่ถนนแจ้งวัฒนะทั้งสองฝั่งเลยจากคลองเปรมประชากรถึงคลองประปานะคะจากจุดนั้นเนี่ยยาว6กิโลเมตรแล้วก็ฝั่งถนนรัชดาภิเษก2ฝั่งด้วยจากถนนลาดพร้าวถึงพหลโยธินตรงนั้นยาว
จ้ะ อืม ค่ะ ค่ะ
5.6 กิโลเมตรนะคะก็ไปเร่งทำความสะอาดท่อระบายน้ำเปิดทางน้ำไหลรับมือฝนทั้งในและนอกฤดู <laughs> อย่างที่เราคุยกัน้
โอ นะนี่นะ
นี่มาแล้ว ยังไม่ถึงฤดูฝนเลยฝนมาแล้วนะคะ
ตายแล้วท่อดูดเมื่อกี้คิดว่างูใหญ่ไม่ใช่นะ <chuckles> น่ากลัวใหญ่มากอ่ะ
ใช่ค่ะโอ้โหแบบขนาดเนาะ อย่างนี้เลยนะคะ
ดูสิเห็นไหมท่อใหญ่มากโอ้ยดูดแรงมากอ่าจ้ะ
พลังการดูดนะคะฟึบฟาบเลยนะคะทั้งนี้ก็จะดำเนินการดูดเลนล้างทำความสะอาดท่อระบายน้ำในช่วงกลางคืนค่ะที่ต้องทำตอนกลางคืนก็จะได้ไม่กระทบกับประชาชนที่สัญจรไปมาเส้นแจ้งวัฒนะกับโอ้โหรัชดาเนี่ยรถติดอยู่นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทางกรุงเทพมหานครก็ห่วงใยเรื่องนี้ก็เลย จัดเป็นช่วงเวลากลางคืนดีกว่านะคะพร้อมกันนี้ก็ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนมานะคะว่าอย่าทิ้งขยะบนผิวจราจรนะคะรวมถึงไขมันน้ำมันเครื่องยนต์อย่าให้มันลงท่อระบายน้ำคูคลองแม่น้ำนะคะเพราะว่าการระบายน้ำเนี่ยจะทำได้สะดวกขึ้นถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้เราจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่กรุงเทพของเราด้วยนะคะ
อืม นะดูสิคะ
ซึ่งที่ไป2จุดนี้ค่ะพี่พิมพ์ก็เพราะว่าทั้งแจ้งวัฒนะนะคะแล้วก็รัชดาภิเษกเนี่ยเป็นพื้นที่จุดอ่อนน้ำท่วมขังบ่อยครั้งเพราะว่าเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำท่อระบายน้ำก็มีขนาดเล็กด้วยและที่สำคัญนี่แหละค่ะปัญหาขยะไขมันอุดตันนะคะการระบายน้ำก็ทำได้ช้าซึ่งการจะเปลี่ยนขนาดท่อระบายน้ำให้ใหญ่ขึ้นในพื้นที่ที่การจราจรแน่นหนึบแบบนี้เนี่ยมันทำได้ยากนะคะใช้ระยะเวลาก็มากและแน่นอนส่งผลกระทบต่อประชาชนคนใช้ถนนดังนั้นกรุงเทพมหานครก็เลยป้องกันแก้ไขปัญหาด้วยวิธีใช้ท่อใหญ่มาครู่นี้ค่ะล้างทำความสะอาดท่อระบายน้ำทั่วกรุงเทพเลยเป็นประจำทุกปีนะคะเขาเรียกว่าเป็นการเปิดทางน้ำไหลช่วยให้การระบายน้ำลงสู่คูคลองแม่น้ำช่วงฤดูฝนเนี่ยมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นเราจะเห็นได้เลยนะคะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ จ้ะ ค่ะ นะ ค่ะ
เร็วขึ้นเพิ่มความเร็วในการสูบน้ำออกจากท่อระบายน้ำด้วยค่ะ
นะแอบเห็นนะท่านรองอมรท่านก็ไป
ใช่ค่ะลงพื้นที่
นะลงพื้นที่กันเองหมดเลยนะผู้ใหญ่นี่ไปหมดเลยไปให้กำลังใจกับพี่เจ้าหน้าที่แต่ละท่านด้วย
กลางคืนนี้เลย ใช่ค่ะ นะคะ
นะคะในการปฏิบัติหน้าที่เพราะบางทีเนี่ยแบบว่าคือผู้ใหญ่ไปปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกว่าแหมคนทำงานมันมีกำลังใจว่าเขาไม่ได้ทิ้งเรานะมาดูแลให้ตลอดเวลาเลย
ใช่แล้วค่ะ มีกำลังใจฮึกเหิมใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ นะคะ
นะคะทุกครั้งที่มีเหตุนะสังเกตว่าผู้ใหญ่ในกรุงเทพมหานครท่านลงพื้นที่เองนะ
ท่านจะลงพื้นที่กันตลอดใช่ค่ะ
อดหลับอดนอนนะพวกเรานี่กลับบ้านไปนอนแล้วนะ
ถูกต้องเลย ใช่แล้วค่ะแต่ว่า
ท่านยังปฏิบัติหน้าที่อยู่เลยอ่ะ
ตลอดเลยนะคะไปลงพื้นที่เพื่อให้เห็นปัญหาอย่างแท้จริงด้วยนะคะในการระดมความคิดเห็นในการประชุมแต่ละครั้งของกรุงเทพมหานครด้วยและที่สำคัญอย่างพี่พิมพ์บอกพี่ๆเจ้าหน้าที่เนี่ยทำงานเหนื่อยมากพอท่านผู้บริหารลงพื้นที่ไปให้กำลังใจโอ้โหทำงานกันฮึกเหิม
อ๋อ ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ นะแรงนี่กลับมาโดยที่เรียกว่าโอ้โหนะมันที่สุด
ใช่ค่ะ ถึงเช้าก็ไม่ว่ากัน
ใช่นะคะส่งใจไปช่วยพี่ๆเขาด้วยละกันนะคะอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนะแหมให้วัยรุ่นอย่างเจ้นะคะรับข่าวนี้กันไปในเรื่องของไลน์
<laughs> อะไรแบบนี้ ค่ะ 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 ค่ะ
อันนี้ไลน์เล่นเป็นอยู่นะแต่เวลาอะไรนะซื้อสติกเกอร์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ค่อยรู้เรื่อง
โอ้
ซื้อไม่เป็นชอบของฟรีที่เขาส่งมาให้
ต้องลอง เดี๋ยวน้องสอนเดี๋ยวน้องสอนเลยค่ะ
ต้องสอนกันหน่อยนะเพราะว่ามีไลน์เนี่ยเขาเปิดตัวในเรื่องของทำการกุศลร่วมกันใช่ไหม
ถูกต้องเลยค่ะ
เป็นเพลเนปาลเป็นสติกเกอร์ที่เป็นตัวอะไรนะตัวนี้คือหน้าตาเป็นไงมีตัวอย่างมาให้ดูไหม
ใช่ค่ะ เป็นมี ชื่อโคนี่หรือเปล่าไม่แน่ใจที่เป็นน้องหมีกับน้องกระต่ายใช่ค่ะ
อ๋อ นะคนนี้สองน้องหมีกับน้องกระต่ายเนี่ยนะ ปกติเราจะเห็นฟรีนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าจะเป็นท่าลีลาต่างๆนี่อาจจะต้องแบบว่าเสียเงินใช่ไหมคะแต่ว่างานนี้นะเขาบอกว่านำรายได้ทั้งหมดเนี่ยนะคะใครที่โหลดนะโหลดแอป
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตัวการ์ตูนตัวนี้นะมาใช้มาเล่นกันเนี่ย 50เหรียญ50บาทเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
50เหรียญเนี่ย
50 เหรียญนี่ประมาณสัก
เท่าไหร่70 60
ไม่ถึงประมาณ30 บาทเท่านั้นเองใช่ค่ะประมาณ1 ดอลลาร์1 ดอลลาร์
อ๋อ30 บาทเองเอาตายแล้วไปหลอยเขาซื้อให้จ่ายที70บาทนี่เอากำไรเกินควรแน่เลยนะเขาบอกว่าช่วยกันโหลดมานะโหลดมาแล้วก็จะเรียกว่าเงินที่ได้จากตรงนี้เอาไปช่วยนะคะพี่น้องชาวเนปาลที่ประสบ่
ค่ะ 1 ดอลลาร์เท่านั้น ค่ะ ค่ะ ใช
นะโอ้ซึ่งจริงๆตอนนี้เห็นยอด
นะคะ
5,000 กว่าชีวิตแล้วนะ
นะคะช่วยกันช่วยกันนะคะทุกวิถีทางที่เราช่วยกันได้เห็นมีคนกระซิบมาบอกว่ารู้สึกไม่ถึง1ดอลลาร์ด้วยค่ะพี่พิมพ์ประมาณ0 จุดเท่าไหร่ไม่รู้คือน้อยมากเลยนะคะกับการที่เราได้สติกเกอร์
ค่ะ มา อ๋อเหรอ ใช่ไหม
น่ารักน่ารักและที่สำคัญที่สุดคือเราได้ช่วยไง
อ๋อนี่ไงนี่นะก็เป็นสติกเกอร์ที่แบบว่าส่งกำลังใจนะคะเป็นการที่ว่าเราอธิษฐานร่วมกันช่วยเขา
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องนะคะ
นะอย่างนั้นดีกว่าแล้วก็มี8ตัวนะคะ50เหรียญเนี่ยแหละหรือ30 บาทอ๋อนะคะเริ่มสามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ดาวน์โหลดได้แล้วนะคะเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวทำให้หน่อยนะแล้วจ่ายให้ด้วยนะ30บาทเนี่ย
ได้เลยนะคะ ได้เลย โอเค
โอเคป่ะ
<laughs> ได้เลยจัดไป
นะ
iOS ก็โหลดได้ Android ก็โหลดได้แต่เขาบอกว่าต้องรีบนิดนึง
แล้วรุ่น เอาทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขามีให้โหลดถึงแค่31พฤษภาคมนี้เท่านั้นค่ะพี่พิมพ์
อ๋อคือถ้าหมดนี้แล้วก็คือหมด
ก็คือจะหมดโครงการดีๆแบบนี้นะคะ
นะคะ ไม่เป็นไรก็ช่วงนี้แหละช่วงที่เราช่วยกันประชาสัมพันธ์ไปถือว่าเราสองคนเนี่ยก็ได้บุญร่วมกันมะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะก็ 60 บาทละเดี๋ยวเราไปบอกทุกๆคนณที่นี้ให้โหลดกันให้หมดเลย
นะ ค่ะ นะ เดี๋ยวที่สถานีของเราทุกคนต้องบังคับละให้ร่วมทำบุญด้วยกันคนละ30บาทเท่านั้นเองนะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ นะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะแล้วก็
ค่ะนะก็ฝากกันไป
เรื่องราวต่างๆนะคะในการดูแลกรุงเทพมหานครของเรายังมีอีกมากมายแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้พักกัน สักครู่เดียวนะคะพักกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะโอ้โหหลากหลายสำนักงานเขตค่ะพี่พิมพ์ไปตะลุยงานหนักนะคะเพื่อพวกเราพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนี่พี่ฮีโร่
พักก่อนเนาะ แหมยังมีเยอะเลยใช่ไหม ค่ะ อ่า ค่ะ
วันนี้ไปทำอะไรสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ